สบายดีลูกหลาน กินมี่นำแม่ใหญ่เด้อ
สปาเกตตี้ <laughs> สปาเกตตี้ เว้าเบิ่งหา
ฮะ
สปาเกตตี้ เว้าเบิ่ง เว้าเป็นอยู่บ่
บ่
สปาเกตตี้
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 บ่เว้านะ
บ่เว้าก็บ่เว้า บ่เว้าก็กิน หือ พอได้ผิดกันแต่ละมื้อ บ่ได้ผิดกันก็เหงาเนาะ เนาะยายเนาะ เขาบ่ได้ผิดกันก็เหงาเนาะ
โอ้ย ได้กินดอก
เจ้าก็ใส่มือ เฮ็ดเป็นบ่ เจ้าก็เฮ็ดแนวนี้เบิ่ง นี่ นี่เด้ นี่มันก็เป็นเกี่ยวๆ แนวนี้มา เจ้าก็มุมใส่ปากมัน นี่เด้ มันจะให้บอก อ้าว <laughs> ส่ำนี้ก็ให้บอก กินหมี่ก็ให้บอก บัดแนวบ่ได้บอกหั่น จีบบ่าวจีบเบอร์หั่นเป็นเบิด
อิหยัง
บัดแนวบ่ได้บอก เว้าคำผญาจีบบ่าวจีบเบอร์หั่นเป็นเบิด <laughs> ว่า นี่ผู้สาวเหลือน้อย นี่ผู้สาวอนุรักษ์ <laughs> ผู้สาวเหลือน้อย ผู้สาวอนุรักษ์ อายุอันนั้น 34 ขวบแล้วยังบ่ได้ดิ้นคือเขา ได้ยินบ่ข้อยว่า
ดิ้นอีหยัง
เอ้า บ่ได้ดิ้นคือวัยรุ่นเขาหั่นแหละ โอ้ย ไปดิ้นไปเที่ยว อยู่แต่เฮือน
ไผอยู่แต่เฮือน
ข้อยนี่ละ บ่ได้ไปดิ้นไปเที่ยวคือหมู่เขา ไปดิ้นเธคดิ้นบาร์ หมู่เขาไปดิ้นเธคดิ้นบาร์ หาลมบ่าวลมแพว ข้อยละบ่ได้ไปไส
ก็ไปติ
<laughs> ไปจั่งใด๋ เฒ่าแล้วเขาสิมักบ่บัดนี้ บัดตอนเป็นวัยรุ่น ตอนยังน้อยยังหนุ่มหั่น มีแต่ไล่ตี ไปลมผู้บ่าวก็ไล่ตี บัดนี้ว่าอยากให้ได้ อยากให้ไปลมบ่าว ไผสิมักเนาะ เฒ่าละ
ໃຜໄລ່ຕີ?
ເຈົ້າແຫຼະໄລ່ຕີ. ຜູ້ບ່າວມາລົມກະຈອບເບິ່ງ ເຂົາກະອາຍ ຜູ້ບ່າວກະໜີ ບັດນີ້ເຂົາກະບໍ່ມາ ເຂົາກະບໍ່ມາລົມ.
ຈອບເບິ່ງນະ.
ບໍ່ໄດ້ຈອບເບິ່ງຈັ່ງໃດ ຂ້ອຍເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່ ຈະຈອບເบิ่ງ. ແຊບຢູ່ບໍ່? ຂ້ອຍຊິ ໂອ້ຍ ບ່ວງຕົກ ຂ້ອຍກິນອີ່ມລະ.
ຫຳນ້ອຍເດ້ບໍ່ມາ.
ເມົາມອຍຫອຍຕັງ.
ມາກິນ.
ເມົາມອຍຫອຍຕັງກັບລູກສາວ.
ມັນມັກເດ້.
ອືຫື. ເມົາມອຍຫອຍສັງ. ເພື່ອນໆເຂົ້າມາໃໝ່ວ່າ ຜູ້ສາວ ຈະເຮັດວຽກຫຍັງ? ຈະເປັນພະຍາບານບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. <laughs> ເດ້ ພະຍາບານ ພະຍາບານອັນຜູ້ສາວເຫຼືອໜ້ອຍ. ມ້ຽນຂີ້ມ້ຽນຍ່ຽວ ອາບນ້ຳອາບໃນ ຊັກຜ້າຊັກຜ່ອນ ເຮັດກິນເຮັດຢາກ. <laughs> ພະຍາບານ ພະຍາບານຍະ.
ໃຜມາ ຫຳນ້ອຍມາອີກບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາຍ່າງນຳທາງ ເຂົາໄປທົ່ງນາທົ່ງໄຮ່ເຂົາ.
ໝາເຫົ່າ.
ເລື່ອງຂອງໝາເທວະດາບໍ່ກ່ຽວ. ຜູ້ບ່າວວ່າແຕ່ລະມື້ຄືແຕ່ງໂຕງາມແທ້ສາວພອຍ. <laughs> ແຕ່ງໄປຊັ້ນແຫຼະ ພໍແກ່ເສັດ. <laughs> ແທ້ໆກໍແມ່ນນາງມັກແຕ່ງ. ຄັນບໍ່ໄດ້ແຕ່ງຈັກເປັນຈັ່ງໃດເພື່ອນໆເອີຍ. ອາບນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ທາແປ້ງແຕ່ງໂຕ ມັນກະຈັກເປັນຈັ່ງໃດ ຄືບໍ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳ.
แต่ยังน้อยเขาจนว่า แต่งโตไฮโซว่าซั่นเด้ ผ้าเฮือนบ่พอกอบ เบิ่งแต่งโตพู้น <laughs> คนมักแต่งเนาะ บ่ให้แต่งก็บ่ได้ติล่ะ เฒ่าส่ำนี้ก็ยังแต่งคือเก่า ลืมไปแล้วนะว่าเจ้าของเฒ่า แต่งตัวแบบวัยรุ่นเด้ออยู่ <laughs> แต่งตัวแบบวัยรุ่นเด้ออยู่ ลืมไปว่าเจ้าของเฒ่า
ยำก็บ่ได้ กลืนกิน
ดืนเอา ดืนเอา คันสิให้ข้อยเฮ็ดซุกมุก เฮ็ดผมปึกซึกปึกซิก ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น คันบ่ทันได้อาบน้ำเฮ็ดได้อยู่ สาวพลอยบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดดอกเด้อ
เอา
เป็นแม่บ้านเด้ หัวหน้าข้อย หากลาวบ่ได้จ่ายเงินข้อยดอก ทำงานฟรี ผู้ใดมีเวียกมีงานก็ชวนไปแหน่เด้อ บ่มีเงินซื้อแป้งทาหน้านะ หมู่ก็บ่อยากเล่นนำดอก ญาติพี่น้องก็บ่อยากเล่นนำดอก คนบ่มีเวียกมีงาน
กินแม่
เขาย้านเปลืองเขา <laughs> เหงาก็เลยเล่นแต่กับยายเนี่ย เล่นแต่กับผู้สาวเหลือน้อย แซ่บบ่
แซ่บ นัว
ข้อยอิ่มแล้วเด้ ข้อยอิ่มแล้ว ไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อนเด้อเพื่อนๆ ส่ำนี้เด้อ มื้อนี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย